อะไรลูก เต้นเต้นเต้น โอ้โห สวยมากเลยลูก โอ้โห โอ้โห ลีลา สเต็ปเจ๋งมาก อะไรนะคะ
กำลังหาเพลงอยู่ค่ะแป๊บหนึ่ง
น้องพิมอยากฟังเพลงอะไรขอมาเลยครับ เดี๋ยวลุงร้องให้ฟัง
เอาเพลงทุกเพลงเลย
Frozen ไหมครับ
แนะนำตัวชื่ออะไรนะคะลูก ฮะ
ที่ เจ้าหญิง
ชื่ออะไรนะคะ
โอล่าค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอเสียงตบมือให้กับงานวันนี้ด้วยครับผม ก็ เราจะเล่นเขาเรียกว่า buddy bud dog นะครับผม
บัตตี้บัต
ใช่ครับผม คือ buddy นะครับก็คือหมายถึงว่าเราจะได้คู่นะครับ การแจกของขวัญเนี่ยให้หรือรับเนี่ยประมาณอย่างนั้นเนี่ยเป็นของดีนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น bud dog ขึ้นมา dog ก็แปลว่าหมานะครับ ได้ของหมาไปนะครับผม เพราะฉะนั้นคือมันจะเป็นของแกล้งนั่นเองถูกไหมฮะ นี่นะครับเป็นคู่ใครเป็นคนให้ใครเป็นคนรับนะฮะตรงนี้
เฌอแตมเป็นคนให้ค่ะ
เฌอแตมเป็นคนให้นะครับ ให้ buddy คือปาปภานะครับผม เพราะฉะนั้นเราแกะดูเลยครับผมว่าคืออะไร
น่ารักมากเลยนะคะอันนี้เป็นของดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อันนี้น่ารักมากเลยเหมือนเสื้อเลยเนาะ
นี่
เฌอแตมเลือก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเนคไทใช่ไหมครับผม
ฉีกได้เลยเนาะ
ได้เลยฉีกได้เลย
นี่นะฮะ เปิดมาเป็นชุดชั้นในนะครับผมเซ็กซี่นะฮะ
ใส่ประภาใช่ไหมถูกไหม
ใส่แล้วจะนอนน้อยลงนะ
ไซส์ไม่มีเลยไม่ได้ซื้อมานะคะ
ไอ้นี่ช่องเด็กเลยไหม
ชอบไหมอ่ะ
อ๋อ
ป้าประภาได้ป้าประภา
ใส่ชุดมาด้วยนะโอ้น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบมากเลยค่ะ อันนี้เป็น two-piece ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ป้าผา
อ๋อเหรอ
หมูบินหมูบิน
อ๋อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะครับผม TAM Story จะแจกบัตรด็อกให้กับช่องอะไรครับผม
ให้กับใครคะลูกจำได้ไหม
ให้กับใครคะ
ไม่ใช่หนูแน่นอน ให้น้องให้พี่พิมพ์
อ๋อ อ้าว Happy Channel ครับผมขอเชิญหน่อยครับตัวแทนนะ อ๋อพี่พิมพ์นะ เดิน
เด็กจิ๋ว
เอาใหม่นะฮะ
ไปรับเฉยๆเดี๋ยวแม่แกะให้
TAM Story จะให้กับเด็กจิ๋วชิวเอา
ถ่ายรูป
แกะเลยแกะเลยนะครับผมแกะเลยนะครับ
แกะ
ใจไม่ถึงยื่นให้แม่นะครับ
น้องพิมไม่กล้าแกะครับ
ไม่ไหนอ่ะไปแกะไปแกะไม่เป็นไรลูก
ยืนอยู่ด้วยกัน
มายืน
ให้กำลังใจพี่ไม่ไรกลัว
ตอนนี้นะครับ
ไม่น่ากลัว
แตมนี่
เฌอแตมก็ยังไม่กลัวเลยลูก
แต่ไม่กลัวเลยแสดงว่าไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัว
แข็งยังไว้ใจ
ชั้นแรกนะครับผมแม่กวางแกะไปแล้วฮะเปิดออกมา
มีอะไรครับ
แหนมย่นหรือเปล่าฮะ
มีอะไรครับ
เดี๋ยวค่ะ
มันย่นอย่างนี้
มีอะไรครับ
เดี๋ยวคุณแม่ถามก่อนว่าแกล้งใครแกล้งจิ๋วหรือแกล้งแม่
แกล้งจิ๋วหรือแกล้งแม่คะ
แกล้งใครคุณพ่อ อันนี้เขาเรียกแบบ
แกล้งใคร
แกล้งทั้งคู่เลยครับ
อ๋อ
แกล้งทั้งบ้านเลยครับ
โอเค
แกล้งทั้งบ้านเลยค่ะ
มันคืออะไรครับ
มีอีกอ่ะ
มีอีก
หลายชั้นเหลือเกินนะฮะ
เอา
นี่ของขวัญคอนโดครับเนี่ย
ไม่น่ากลัวลูก
แรงแม่เป๊ะคงไม่แกล้งเราแรงหรอก
แกะออกมาอีกโอ้โหเป็นเฮ้ยทำไมเสียงมีเอโก้ด้วยฮะ
ตัวต่อตัวต่ออ๋อเลโก้
บ้านตุ๊กตาหรือเปล่าครับ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อันนี้คือของจริงใช่ไหมหรือว่าอย่างอื่นอยู่ในนี้
ต้องเปิดเองครับโอ้โหซับซ้อนซ่อนเงื่อนเรื่องทรยศจริงๆนะครับเอาลองเปิดดูอีกทีฮะ
เฮ้ยเด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋ว
วางเริ่มไม่ค่อยไว้ใจแล้วนะครับ
เด็กจิ๋วเด็กจิ๋วไปดูหน่อยสิลูก
จะเปิดหรือเปล่าเนี่ย
น้องแตมคุณแม่ห่ออะไรมาคะ
เป้ห่อตอนหลับกันหมดบ้าน
โอ้โห
ใกล้แล้ว
เอาละครับตอนนี้ผ่านไป
กูเริ่มถ่ายแล้ว
ไม่นี่เป้ห่อจริงๆค่ะ
รู้ใช่ไหมพี่
ต่อไปเป็น
ขนมญี่ปุ่นครับดูเด็กๆ
พิธีกรคะเก็บอาการนิดนึงใจเลยไม่ออก
เปิดออกไปข้างในนะฮะ
ยังมีชั้นเด็กจิ๋วไปหลบอยู่นี่
ถ้าของเท่านิ้วก้อยนี่ถึงก็เครื่องถึงปีหน้าเลยครับผม
มีอีกกล่องด้วย
โอ้โห
กลัว
เป็นการเปิดที่ลุ้นมากนะมีอะไรฮะโอ้โหนี่คือของ
มาแล้วโอ้
โอ้โห
มีอีกค่ะ
นี่แกล้งใช่ไหมครับผม มีอีกใช่ไหม
ใช่มีอีก
<laughs>
เป็นไง
เป็นลอตเตอรี่ครับผมลอตเตอรี่ครับผม
ลอตเตอรี่ออกพอดีเลยนะครับวันนี้
ฮะ
แล้วก็
อันนี้เป็น
ถูกเปล่า
เขียนว่าถูกแล้วแบ่
งเฌอแตมด้วยนะ
โอ้
นี่ถือว่าแก้แบบว่าระหว่างแกะนี่คือลุ้นระทึก
นี่เด็กจิ๋วว่าไหมที่
เด็กจิ๋วถ่ายคู่กับลอตเตอรี่หน่อยไหมลูก
นี่เลย
ขอบคุณมากครับผมตบมือให้หน่อย
เย้
ลอตเตอรี่เก็บกับแม่
ตื่นเต้นไหมคะน้องพริม
นี่
ต่อไปนะครับผม
คือพี่กลัวมากอะแกะไปแบบว่ามือสั่น
น้อง
อะไร
นี่นะครับผม
น้องแตมนะคะ
แกะเลย
แม่ปูเป้คิดว่าข้างในเป็นอะไรครับ
จิ้งจก
จิ้งจกแกะเลยค่ะแกะเลยแกะเลยค่ะ
แกะเลยนะฮะ
ไม่น่ากลัวหรอก
แกะเลยนะ เดี๋ยวนะฮะมาจับมือพี่อิงไว้นะ
ขอไปหลบไกลๆอ๋อ
อย่าทิ้งกันไปสิ
เชิญแตมไปดูใกล้ๆกับแม่สิคะลูก
ตุ๊กแกไม่กลัวนะ
นุ่มนิ่มไหมฮะ
แกต้องถาม แกต้องถามว่ามา
เป็นสลามจากแม่ปูเป้ป่ะฮะ กับยายซื้อขนมยายเองอะไรครับส่องอย่างนั้น เอาละครับเริ่มฉีกแบบไม่มีวิถีแล้วนะครับผม
แตมดูสิ
โอ้โหเฮ้ยคืออะไรฮะซองเพียบเลย
ช่วยกันแล้ว
เห็นแล้วเหงื่อแตกนะครับ
คนนี้กลัวอะไรปะเนี่ย
เป็นบอมแบ็คฮะ
ถุงตอด
เอาละครับ
อยากทดลองประสิทธิภาพเลยไหมคะ
ถึงกับตายยกครัวเลยนะ สบู่พังไปจนยันปีใหม่เลยนะครับ
ทุบเลยทุบเลย
ใส่เลยใส่เลย
จริงจริงไม่ต้องถุงตดก็ได้อีกอ่ะหนึ่งสองสาม
รุนแรงนะครับ
มันมีแต่ถุงตดใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณค่ะ
อ้าวตบมือให้หน่อยครับผม
มันใช้ยังไงเหรอไม่ลองใช้ดูเหรอ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะกลิ่นไม่ว่ามีน้ำออกมาด้วย น้ำตด แถวบ้านใครเรียกน้ำตดเนี่ย
โอ้
เฮ้ยโอ้โหกลิ่นแม่งโคตรเหมือน ผมชอบหน้าตาทุกคนมากเลยนะตอนนี้ วันนี้ใครขับแท็กซี่บ้างครับ น้ำก่อนนะ แนะนำนะครับแม่ปูเป้กับพ่อโยเยนะครับผมอย่าทับถุงนั้นนะครับ นั่นมันปรมาณูย่อยๆเลย
แกะ ได้นั่งตักพ่อแล้วก็ดูนะลุ้นลุ้นลุ้นอันนี้น่ารักพี่ฝ้ายเขาไม่กล้าแกล้งเฌอแตมล็อก
น่ารักมาก
อันนี้นะคะมันเป็นที่ใส่ดินสอเนี่ย
ตัวอะไรนะ อ๋อ
ไปโรงเรียนแล้วก็เราตั้งไว้อย่างเงี้ยที่โต๊ะเรียนเลยเป็นเพื่อนกันเลย
อ๋อ อ๋อตั้งไว้ที่โต๊ะนักเรียนเลยลูก ขอบคุณค่ะพี่ฝ้ายสวยๆลูกขอบ
เราจะ มา Happy Birthday ย้อนหลังน้องพริมกันนะครับ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you มีความสุขมากๆนะน้องพริมนะ
อิงมอบของขวัญอันนี้
ผมอันนี้นะครับเป็นของขวัญนะครับที่เรามาจากหลายๆช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Happy Channel นะครับพี่ฝ้ายนะครับพี่ไอซ์นะครับแล้วก็ครูนกเล็กน้องถูกใจนะครับปาปาภากับพี่จอนนี่นะครับผมแล้วก็ พี่อิงพี่เฟิร์นสุดท้ายแม่ปูเป้กับพ่อโยเยนะฮะ
น้องเฉิด
น้องเฌอแตมด้วย แกะเลยไหม หรือจะ ถ่ายรูป
อุ้ย
โอ้โห สุดยอด ชอบไหม
มีอีกมีอีกมีอีก
มีข้างในอีก
โอ้ยมีอีกมีอีกมีอีก
สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับผม
โอ้
ใครอยู่กลุ่มนี้นะครับ
เปลี่ยนเลยไหมลูก
เตรียมรอของขวัญกันไว้นะฮะทุกปีเลยนะครับผม
อยู่ข้างในกล่อง
ไหนหมุนไปดูสิครับหมุนไปดูสิครับคุณแม่ ขอดูหน่อยค่ะขอดูหน่อย
น้องพิมแกะ
อันนั้นไม่ใช่ของขวัญค่ะอันนั้นกระดาษ
ใช่
ใช่ใช่ครับใช่
เกือบทิ้งไปแล้ว
อันนี้ชอบ
เป็น ที่คาดผมหรือเปล่าครับ
นี่เป็นมงกุฎ
angel มากนะครับผม
โอ้เป็นนางฟ้าเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคนด้วย
จ้า ตบมือให้หน่อย เดี๋ยวมีของน้องเฟิร์นด้วยนะครับน้องเฟิร์น Pink Fairy ส่งของขวัญ
กระโปรงฟรุ้งฟริ้ง
ด้วยเป็นอะไร
เป็นอะไรคะ
ช็อกโกแลตที่หนูทำเองใช่ไหมลูก
โอ้โห
วันเกิดย้อนหลังแม่อายเหมือนกันใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เย้เอาตบมือหน่อยครับมีความสุขมากๆนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะปีใหม่นี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปค่ะแล้วก็ติดตามกันนานๆนะคะ Happy New Year
สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกคนเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้มีความสุขตลอดปีนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
น้องฟิล์ม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ถูกใจสวัสดีปีใหม่หน่อยสิครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านสวัสดีปีใหม่หน่อย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีไก่ทองนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองและความสุขนะคะ
สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2017 ด้วยนะคะ น้องๆ คนไหนนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year นะครับ ขอให้เรียนเก่งๆนะครับ มีคนรัก มีคนชอบนะครับเสน่ห์ลุ่มหลงนะครับ ผมผู้ใหญ่รักนะครับ ไปไหม โอ้ตาย บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ